โอเค
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวัน
อยู่กับพวกเรา
เฮ้ยคิตตี้รีแมว
ช่องลี ลี channel
เฮ้ย เรามาอยู่ใน
รีวิว
การรีวิวของเล่นแมวเสมือนจริง
เฮ้ย
นี่ของเล่นแมวเสมือนจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสุดยอด
คนที่อยาก
ของเล่นแมวนี้มันมีให้ตั้งชื่อด้วย
ใครที่อยาก
แล้วตั้งชื่อมันว่าบลู
อืม อย่าไปแย่ไม่เอาไม่เอาลูก
สวัสดีวันนี้ใครที่อยากกดไลค์ใครที่อยากดูคลิปนี้ต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณ
สัตว์เลี้ยง
วันนี้พวกเราเพิ่งทำกรงให้เขาใช่ไหมครับ
แมวเหมียว ให้คุณ แมวเหมียว
แมวชื่อน้องบูนะ
หนึ่ง
น้องบู
ครับ
แล้วเพิ่งทำกรงเมื่อ
นะ
เป็นแมวตัวเมียนะ
ตอน วันนี้แหละ แต่ประมาณบ่ายๆ
ใช่ครับ
พี่ดินเป็นคนดึงสายแล้วก็ตัด cable tie
อ้า
อะไรเป็นอะไร
น้องนี่เป็นเจ้าของแมว เพราะว่ากระต่ายเป็นของหมูดินหมดแล้วนี่แมวของน้อง
โอเคโอเค
โอ้กระต่ายของพี่หมดเลยเหรอเอาจริงดิ
ยีน
กระต่ายแบ่ง มีเพิ่มมา
เอาเอาขากลับไปลูก
นึบ
นี่คือคอนโดแมว
คอนโด
คนนั้นโดย
คอนโดแมว แล้วพลังของน้องคือน้องสามารถปีนกำแพงนี้ได้เดี๋ยวจะปีนออก
ใช่ปีนเหมือนเดอะคันที่รถชูดิเจอร์เลย
ครับ อือฮึ
ปีนขึ้นฟ้า
ปีนขึ้นฟ้าไม่รู้มันเกาะอะไรอยู่ปีนขึ้นฟ้าขึ้นไป
มันปีน
หายแวบไปกับตา
เขาจะตื่นตกใจนะ เพราะว่าเราจะให้เขาเป็นครั้งแรก
แล้วมันร้อง
ในการที่ลงมามาอยู่ในกรงแบบนี้นะครับ
อ๋อเราลืมสิว่าเราซื้อสั่งมาจากไหน
แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่า สิ่งที่ต้องใช้อย่างแรกก็คือกรงแมวที่สั่งมา
โอเค
ยังอายุสองขวบเลยนะ
นี่ นี่ถ้วยอาหารจานอาหารก็อยู่ข้างหลังนี้
ครับ อย่าไปเขย่าดิลูก
มีน้ำตรงช่วงนี้อาหารในตรงนี้
อันนี้อาหาร อ่านว่า
ครับ
อ่านว่าอะไร
รอยัลคานิน
ใช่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 นี่กระบะทราย
โอเค
นี่ไม่ต้องซื้อกระบะนะครับ
อันนี้ของเล่นน้อย
ไม่ดู ไม่ต้องซื้อกระบะ
ครับ
อันนี้ของเล่นน้อน
เพิ่ม
ใช้กระบะบ้านเรานี่แหละ
น้องเอาเอาเปิดเอาของเล่นให้น้องได้ไหมอ่ะ เอาของเล่นไปน้อง
ครับ
นี่คือของเล่นน้องนะก็คือลูกบอลแดง น้องไม่เล่นอย่างอื่นไม่ต้องซื้อของเล่นเลย
ครับ
แล้วก็น้องเล่นเลโก้ด้วย
นี่น้องเล่นเลโก้เหมือนพี่
อือฮึ
แล้วลูก
เฮ้ยเลโก้พ่ออยู่ในนี้นะ
ลูกกอล์ฟด้วยนะแล้วก็เล่นลูกกอล์ฟด้วยนะทุกคน
พี่พ่อเลโก้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเล่นลูกกอล์ฟด้วย
นี่
นี่ครับเลโก้
กับลูกกอล์ฟ
เอาเอาอย่างเอาแต่ละอย่างไว้ในชั้นเถอะ
จัดมาก
ชั้น
โอเค
นี่ครับน้องจะนอนเล่นไหนเนี่ยสวย
เหมือนคนไม่เอา
อือฮึ
เอาได้ไงอะไม่ได้เอาไม่ได้
ไม่เป็นไรปล่อยเขาเถอะลูก โอเคทีนี้ละกันสำหรับการรีวิวครั้งแรก
ไปนะ เดี๋ยวก่อนที่มันมาเบียว
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวมันแป๊บเดียวเกินไป
และนี่วิธีน้องนี่ที่ที่เราถ่ายนั่นก็คือ
ห้องสัก
ใน ห้องสักรูหนุ่ย
รุน
พร้อมกับภาพอันสยดสยองเนาะจะนอนหลับไหมเนี่ย
นอนหลับลงเปล่าเนี่ย
โอเค
นี่คือบ้าน
แค่นี้ก่อน
เดี๋ยว
ของ
พ่อจะไป
ครับ
เดียว
พ่อจะไปห้องน้ำแล้วครับ
อ่างั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอเคครับ
สำหรับวันนี้
เอาคลิปสั้นๆพอก่อนวันนี้
คลิปปีกินต้องขอตัวลาไปก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิวรายละเอียดคร่าวๆ ของน้องแมวของเราไป
ขั้นต่อ
ครับ
หานะหานะ แล้ววันนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิตตี้ลีกับอันนี้กิลียี channel นะครับ
ครับ
ด้วยให้มีไลค์ถึงประมาณ
วนเปกันหมดเลย
คนละหนึ่งไลค์ เป็น
คิตตี้ลียินลียิน
ประมาณถึง
Channel ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
อืมสองพันสองพันแล้วกันนะสองพันไลค์แล้วก็มีคนดูมันแค่คนละหนึ่งครั้งก็พอแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
โอเค
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บน้องเหมียวแม่กับน้องเหมียัวกัน
คร บ